มื้อนี้ ก็ได้ปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ดไว้เนาะ วันนี้ก็สิ ลองไปเปิดเบิ่งดูตัดหญ้าทับมันไว้แล้วสิมื้อนี้สิใส่ปุ๋ย ขี้งัว หมักแล้วนะครับหมักจนจืดแล้ว เราก็สิเอาปุ๋ยใส่ผักหวานป่า ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนี่ละเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ <laughs> แถวนี้แหละครับพี่น้อง ปลูกด้วยเมล็ด นี่เอานี่ครอบไว้มันตายแล้วบ่ ตัดหญ้าโอ้นี่เด้ นี่ครับ เสียวขี้ งัวใส่ ขี้งัวที่หมักแล้ว หมักจนจืดเป็นปี 20 กว่าต้นนะครับ